สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ในช่อง KunCoffee May นะคะ เย้ ตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงสิบห้า เรามาอยู่กันที่คณะ ซึ่งวันนี้ เป็นวันที่สี่ปีจะมีครั้งหนึ่ง แล้ววันนี้ที่เราอะตื่นเช้าขนาดนี้เพราะว่า เรามีจัดโครงการห้องค่ะ ก็คือเป็นโครงการเกี่ยวกับการเขียนเรซูเม่ แล้วก็เทคนิคการสัมภาษณ์งาน วันนี้เราก็เลยจะมาทำ vlog เก็บไว้ นานๆจะแบบ เราได้จัดโครงการในวันที่แบบ ไม่ได้มีบ่อยๆอ่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะพาทุกคนนะคะ มาดูบรรยากาศวันนี้กันพอกรุบกริบว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงห้อง ที่จัดสถานที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่เจอเพื่อน สวัสดีค่ะ นี่คือพร้อมไหมวันนี้ พร้อมรับแรงกันตอนนี้ใกล้จะแปดโมงครึ่งแล้ว รายงานสถานการณ์ล่าสุดนะคะ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้จะจะตีกันแล้วเมื่อกี้
แอบหิวแอบหิวเขาถ่ายมี
ตลกมาก
มีที่อะไร
อีกคนนึงอีกคนนึง vlog ค่ะ vlog ทำ vlog
ไม่ได้มี
สู้ๆนะทุกคนวันนี้ ใกล้แล้ว เดี๋ยวเราอาจจะห่างหายจากการถ่ายไปเพราะว่าเขาห้ามเล่นโทรศัพท์ แต่ก็จะพยายามเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ คอยดูนะคะทุกคน
ไม่มากเท่าไหร่ เพราะว่าการจัดงานในวันนี้จะเน้นน้องๆนิสิตในรายวิชาที่ท่านอาจารย์การติมาเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบนะครับ แล้วก็ในเทอมนี้หรือภาคการศึกษานี้ก็จะมีนิสิตกลุ่มเดียวนะครับ คือกลุ่มนี้ที่ เรียนในรายวิชาที่ท่านอาจารย์การติมาเนี่ยสอนนะครับ แล้วก็จำนวนนิสิตก็จะมีจำนวนเท่านี้นะครับ
ผู้ชายนะคะ เพศชายหรือหญิงก็ได้ อายุระหว่างนี้นะคะวุฒิ
ตอนนี้เราก็ ฟังบรรยาย part แรก เสร็จแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ได้พักสิบนาที เดี๋ยวเราก็จะรอ part สอง part สองก็จะเป็นเกี่ยวกับ เทคนิคการสัมภาษณ์นะ ก็คือเดี๋ยวเราจะอวดที่เราจดได้ใน part แรก นี่
หมดแล้ว อุ้ยกินลูกเกด
ใช่
ไหน
ต่อไปเราก็ มากินเบรก
ไหนไหนลูกเกด
กินได้ แป๊บนึงเดี๋ยวดูก่อนได้ไหน
เลย
เดี๋ยวเรามารีวิวขนมเบรกกัน ก็คืออยากตั้งดีๆนะคะทุกคน แต่เราไม่มีที่วาง
อร่อยนะส้ม
ป๊าด ข้างในก็จะมีขนมอย่างหนึ่งอ่ะบังกล้องไปอีกอ่ะ แล้วก็น้ำเออเออบังให้หมดเลยอ่ะ สองอย่าง อืม อร่อยมากค่ะอ๋อยังไม่ได้กิน อร่อยมาก เพราะหิว ความจริงคือหิวค่ะ ได้กินข้าวหรือเปล่า นั่นไง
ว่าทำไมน้องถึงมาสนใจงานด้านนี้ หรือถ้าหากว่าน้องมีประสบการณ์ทำงานแล้ว น้องอาจจะไม่ได้มีประสบการณ์ที่ต่อเนื่อง มันมีประสบการณ์ที่ขาดช่วง น้องก็เอา cover letter นี่แหละ เป็นตัวบรรยายอธิบายว่า เฮ้ย ในปีที่เราขาดหายไปเราไปทำอะไร เออ ขอให้จำได้แค่นี้ก็เพียงพอ ไม่ไม่จะไม่อวยพรถึงว่าขอให้ได้งาน ขอให้จำชุดความรู้ในวันนี้ได้ เพราะพี่เอ๋เชื่อว่าถ้าจำได้ เอาไปประยุกต์ใช้ได้ก็จะได้งานแน่นอนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ต้องใช้นะคะในทักษะหลาย ๆ อย่าง สุดท้ายคือ hand ลงมือทำนะคะ ฝึกปฏิบัติ
ตอนนี้นะคะทุกคน ก็เป็นเวลาจะบ่ายโมงแล้ว เราก็เพิ่งจบโครงการ
ใช่
ของเราสักที แต่ว่าก็ยังไม่จบหรอก ก็ต้องสรุปโครงการอีกค่ะ แต่วันนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็ถือว่าดีนะ โอเค เพื่อนในห้องก็ร่วมมือกันดี good very good
ใช่กูดก็ถือว่าครั้งแรกอะ
ใช
แค่นี้ก็ดีแล้ว
่
ก็วันนี้ก็ได้ความรู้แบบ ความรู้เกี่ยวกับการทำเขาเรียกอะไรนะเรซูเม่แล้วก็เทคนิคการสอบสัมภาษณ์จาก พี่จ๊ะเอ๋คือแบบ จัดเต็มอะ คืออาจารย์ก็ชอบมาก พวกเราก็ชอบ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กด subscribe กดไลค์ให้เพื่อนของผมด้วยนะคะ
ใช่ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย